ไปนู่นกันให้เต็มไปหมดเลย
นี่2 เมตร 50เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ตัวที่มันเป็นอะไรนะฟองอากาศนะครับผม แล้วทีนี้เราเก็บตัดเก็บรายละเอียดให้โจ๊ะเลย
เราก็แต่งแล้ว
อันนี้2 เมตร 50นะครับ
ไม่น่าตัวเอง
โต๊ะพร้อมมานั่งเลยก็ได้นะครับผม อันนี้ยาว2 เมตร 50หน้ากว้างหัวโต๊ะก็90เซนติเมตรนะครับ ช่วงกลางก็80บวก นะครับเผื่อท่านไหนสนใจนะครับยังว่าง ตัวนี้โอ้โหลุงตัวนี้ก็สวย
สวยที่ นี่ยังไม่เช็ดเลย
ตัวนี้ ตัวนี้ก็
ไล่ไปไล่ไปหรือ
ตัวนี้ก็2 เมตร 50ครับ
ยังไม่ทันเช็ดเลยสวยเลย
ยังไม่ได้ชันเช็ดเลยโอ้ลาย
เหรอ ดูลายดูลายไม้ดาลายไม้นะครับนี่ชุดยาว2
เดี๋ยวเอาอย่างนั้นแหละ
เมตร 50นะครับผม
น้องก็
เอาเท่านี้แหละครับผมลุง
นะ
พอแล้วพอแล้วสวยโอ้โหช่างคุณภาพอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
นะ
ชุดใหญ่ชุดใหญ่อันนี้2 เมตร 50นะครับผมโต๊ะพร้อมมานั่งนะครับ ราคานะครับที่เราเปิดไว้นะครับผม16,000 บาทนะครับ แล้วก็ส่วนนี้
มันต้องเช็ดมันยังไม่ได้เช็ดเลยเนี่ยเห็นไหม
นี่
ฮะ ยังไม่ได้เช็ดเลย
เช็ดกัน โอ้ ไม้ชุดนี้นะครับมันจะเป็นท่อนเดียวกัน เห็นไหมพอเวลาเช็ดแล้วสวยงามเลย โจ๊ะ ความยาวอยู่ที่380
ตัวนี้จะส่งแล้วมันจะเหลือ
ใช่ นะครับชุดนี้ เป็นไม้ ชุดเดียวกันนะครับท่อนเดียวกันความยาวอยู่ที่380เซนติเมตรนะครับผมหน้ากว้างโอ้โหตัวนี้ก็น่าจะเมตรกว่าอันนี้ก็ free form ฟรีสไตล์นะครับ
เอาให้โจแค่นี้ก่อน
นี่ต้องให้เครดิตนะครับเครดิตช่างเลิศนะครับลุงเลิศนะครับที่แกทำนะครับแล้วก็ทีมงานของแกนะครับ เนี่ย
ชูสองนิ้วด้วย
ทำได้แล้วล่ะ สู้สองนิ้วสู้ๆใช่ไหม นี่นะครับตอนนี้กำลังทำม้านั่งด้วย
ที่นั่งอ่ะ
ที่นั่งก็มีนะครับอันนี้เครดิตนะครับจากช่างเลิศนะครับพยุหคีรีนะครับ เนี่ยก็ทำโต๊ะให้ทางทีมงานนะครับหนุ่มเกษตรนะครับผม
น้ำอ้อยม่วงหักน้ำอ้อยม่วงหัก
ตำบลท่าน้ำอ้อยอำเภอ
หักที
พยุหคีรีนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับอีกที่หนึ่งนะครับผมแล้วอีกที่หนึ่งก็ส่วนอีกที่หนึ่งก็ลุงทันนะครับอำเภอมโนรมนะครับตำบลหางน้ำอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทนะครับผม
ลง
เนี่ยทีมงานสาขาพวกเรานะครับที่เราทำกันอยู่นะครับผม
สาขาเดียวกันนั่นแหละ
สาขาเดียวกันนะครับผม เนี่ยทำแทบกันไม่ทันนะครับงานแกก็เยอะเหมือนกัน นะครับงานก็โอ้โหใช่ไหม
มันทำไม่ทันนะดิ
ทั้งงานพระทั้งงานโยม
ใช่
ทั้งโยมทั้งพระนะครับ2
พระ
เมตร 50 2 เมตร 50นะครับ ท่านใดสนใจนะครับแล้วก็ไอตัวนี้3 เมตร 80นะครับท่านใดสนใจทักหาหนุ่มเกษตรได้เลยแคปมาแล้วก็ทักแชททักไลน์หาหนุ่มเกษตรพูดคุยต่อรองกัน นะครับโต๊ะพอมานั่งหรือว่าจะเอาโต๊ะอย่างเดียวก็ได้นะครับ สวยแล้วเนี่ย free form free form โอเคครับผม ขอบคุณทีมงานช่างนะครับผมขอบคุณมากๆครับลุงครับผมครับ
ครับ